สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ คลิปนี้นะครับคริปโตบอยก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมสนุกกันในกิจกรรมทายผลเลขท้ายสองตัวนะครับโดยใช้เพียงแค่เมล็ดมะเขือเทศของเพื่อนๆนะครับนะมาร่วมรุ้นร่วมทายเลขท้ายสองตัวนะครับก็ใครทายถูกนะครับก็จะได้ รางวัลเป็นเมล็ดมะเขือเทศกลับไปนะครับนะโดย รางวัลที่เราจะทายกันนะครับก็ นะสองงวดนะครับเหมือนกับสลากกินแบ่งของรัฐบาลเลยนะครับ โดยผู้ที่ทายเข้ามาถูกนะครับก็จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรางวัล ที่เพื่อนๆทั้งหมดนะครับร่วมทายเข้ามานะแล้วก็มีคนที่ถูกสองตัวโต๊ดนะครับนะก็จะได้ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นค่าบริการของคริปโตบอยนะครับส่วนถ้างวดนี้นะครับเพื่อนๆทายกันเข้ามาแล้วก็ไม่มีใครถูกเลยนะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับก็จะเข้าไปอยู่ในกิจกรรม ไอ ดี อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเอาไปสนับสนุนกิจกรรมนะครับที่คริปโตบอยได้จัดทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับ นะก็ง่ายๆเลยเนาะนะครับทายถูกสองตัวตรงนะครับก็จะได้รางวัลไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทายถูกสองตัวโต๊ดก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจร่วมสนุกกันนะครับก็อย่าลืมนะเดี๋ยวคริปโตบอยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับก็สามารถเข้ามากรอกอ่านะครับเลขที่ชอบได้เลยนะครับส่วนตัวลิงก์นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะนะครับให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันนะครับนะก็จะมีกติกาเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆได้กรอกนะครับนะอ่าอย่างเช่นเลขที่ชอบนะเพื่อนๆชอบเลขอะไรนะครับแล้วก็นะครับโอนอ่าเมล็ดมะเขือเทศนะครับมาได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับชื่อ Facebook นะครับแล้วก็เบอร์โทรที่ร่วมสนุกนะครับถ้าเพื่อนๆอ่าทายถูกเนาะผมก็จะได้อ่าส่งของรางวัลไปตามเบอร์โทรของเพื่อนๆเนาะอ่าตอนนี้ก็มีเพื่อนๆทายกันเข้ามาอ่าเก้าท่านแล้วด้วยกันนะครับนะก็ตัวเลขหลากหลายนะครับนะ ใครที่ชื่นชอบอ่ะในเรื่องของตัวเลขนะครับนะก็สามารถมาร่วมสนุกได้เลยนะครับนะก็อาจจะเหมือนอ่าการพนันนิดๆนะครับแต่ว่าอ่ารายได้ทั้งหมดนะครับนะก็จะเข้าไปสู่ในกิจกรรมอีกทีเนาะถ้าหากเพื่อนๆทายไม่ถูกกันทั้งหมดนะนะครับนะตอนนี้ก็นี่นะอ่าเก้าร้อยเมล็ดนะครับคริปโตบอยก็จะพยายามทำ ไอ ดี นี้นะครับนะให้เป็น ไอ ดี กิจกรรมเนาะนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ เค วาย ซี แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคริปโตบอยก็จะโยกของของคริปโตบอยนะไปอยู่ในอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะนะครับเพื่อรองรับในการทำกิจกรรมอ่าเล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆในอ่าหมู่บ้าน Morning Moon Village นี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับสามารถติชมกันเข้ามาได้เลยนะครับนะกิจกรรมนี้อาจจะดูเหมือนอ่าเป็นกิจกรรมการพนันหรือไม่นะครับนะแต่คิดว่านะครับจุดประสงค์ที่แท้จริงของกิจกรรมนี้นะครับนั่นก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาร่วมกันทำฟาร์มกันเยอะๆแล้วก็มาร่วมสนุกกับคริปโตบอยนะครับ